เดี๋ยวผม ถอดเบสออกก่อน ราคานี้ว้าวแน่นอนนะครับ แล้วก็กล่อง Beast X เวอร์ชัน3ด้วยนะครับ ใช้แบตเตอรี่เป็น 3 เซลล์นะครับ ชุด head เป็น flybarless นะครับ สนใจ เดี๋ยวผมจะบอกราคาหลังจากที่ผมรีวิวเสร็จแล้วนะ เอาไปฝึกบินนะครับลำนี้ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่ เพื่อนๆไม่ควรจะพลาดอย่างรุนแรงเลยนะครับ เพราะว่าจะเป็นฮอที่มีราคาถูกมากๆเลยนะครับ วันนี้นะครับผมมากับ ทารอตนะครับ ตัว 450 นะครับ แต่ที่สำคัญลำนี้นะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลย กล่อง Beast X V3 นะครับ กล่องตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผม ถอดเบสออกก่อน ราคานี้ว้าวแน่นอนนะครับ แล้วก็กล่อง Beast X เวอร์ชัน3ด้วยนะครับ เนี่ยครับ ลำตัวนะครับเป็นชุดหางเพลา นะครับ เป็นชุดหางเพลา บินแล้วนิ่งดีนะครับ ใช้ได้เลย servo ยก pitch นะครับ เป็นของซาวอก นะครับ เปิดคลิปมาก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ รีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูเลย ซาวอกยก pitch นะครับ มอเตอร์สกอร์เปียนนะครับ มอเตอร์สกอร์เปียน นะครับ มอเตอร์สกอร์เปียน servo กันหางอไล525นะครับ ตัวนี้ชุดไฟแบบว่าบอกได้เลยนะว่าเหมาะกับมือใหม่อย่างแน่นอน แล้วก็ราคาเนี่ยเร้าใจมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีอีกลำหนึ่งที่เร้าใจกว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกต่อจากลำนี้นะ ลำนี้นะครับเป็นชุด head แบบ flybarless นะครับ ชุด head flybarless ขาสกีเป็นของทารอตนะครับ สีแดงแบบนี้นะครับ เบสนะครับ ตอนแรกเป็นเบสจีนมานี่ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เป็นเบส คาร์บอน หรือว่าถ้าใครที่อยากได้เป็นแบบว่าเบส345 ก็ได้นะครับ ผมมีเบส345 หลายคู่เลยนะครับ ถ้าอยากได้แบบนั้นก็ เปลี่ยนเอาแบบนั้นก็ได้นะครับ แล้วแต่มาเลือกกัน speed นะครับก็ แพลทินัม 40 แอมป์อันนี้เหมาะกับมือใหม่เอาไปบิน hop เดินทางนะครับ ราคาลำนี้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ไม่ต้องเสียเวลาเอาไปนะครับ 6,000 บาทสำหรับลำนี้นะครับ มี canopy ให้ด้วยนะครับ แบบนี้เลย canopy ก็ ไม่มีตำหนิไม่มีอะไรนะ ก็ตามสภาพ นะครับ อ้าว อันนี้ก็ความเก่านะก็หลุดนิดนึง แม่หลุดต่อหน้า เพื่อนๆเลยถ่ายคลิป ส่วนตัวอื่นมีไหม Canopy Tarot 450 ผมไม่มีแล้วนะ ก็มีแค่ตัวนี้ตัวเดียว นะครับลำนี้เอาไป 6,000 นะครับ ราคา 6,000 บาท เดี๋ยวจะบินให้กับเพื่อนๆได้ดูนะ ก่อนที่ตะวันจะตกดิน อ่ะเดี๋ยวมาดูอีกลำหนึ่งนะ ลำนี้ ว้าวแน่นอน ผมบอกเลยนะว่าเมื่อก่อนนะครับ ผมบินฮอลำนี้อยู่เมื่อก่อนราคาหลักหมื่นแน่นอน แต่ว่าลำนี้นะครับ ใครที่สนใจ เดี๋ยวผมจะบอกราคาหลังจากที่ผมรีวิวเสร็จแล้วนะ canopy ใหม่กริบเลยนะครับของ Mark Pro ถึงอะไรจะไม่มีแต่คือผมจะขายเป็นราคาชุดไฟเลยนะครับ เอาแบบนี้เลย canopy เนี่ย ตรงนี้ยังไม่ได้เจาะล็อกนะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะให้แล้วก็ใหม่กริบเลยนะครับ ไม่มีตำหนิ แต่เข้าใจนะครับว่า ตอนนี้ในเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะหายากแล้วนะครับสำหรับ JR Forza เบสนะครับดูเบสเลย 345 นะครับเบส345 ของ Tarot ของแท้เลยคู่นี้น่าจะอยู่ที่ ตอนนั้นน่าอยู่ที่ 400 กว่าบาท อันนี้ผมมีหลายคู่เลยนะ กล่องเคบาเหลือง เดี๋ยวนี้มาดูชุดไฟกันนะ กล่องเคบาเหลือง มันจะมีอีกลำหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำรีวิวในคลิปหน้าแล้วกัน ลำนั้นเดี๋ยวผมขอ modify ก่อนแล้วก็มอเตอร์มันจะเป็นแบบ 3 เซลล์ด้วย หรือว่าจะเอาลำนี้แบบว่าเป็นมอเตอร์ 3 เซลล์ก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นมอเตอร์ 6 เซลล์นะครับ ใช้แบตเป็น 1,500 มิลลิแอมป์6 เซลล์ กล่อง เคบาเหลืองนะครับ servo ยกพีช JR Forza นะครับ เป็นของ JR ตัวนี้เราสามารถที่จะโยกเอาไปใส่ลำอื่นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Tarot หรือว่าจะเป็น X360 นะครับ ได้หมด เพราะว่า servo ขนาดไซส์เดียวกัน แล้วก็ arm ก็เป็น arm อลูด้วยนะครับ แบบนี้เลย นะครับ ใน arm อลูนะครับ แล้วก็ servo กันหางเป็นของ JR 3500G อยู่ในนี้นะครับ ลำนี้เดี๋ยวจะ ผมยังไม่ได้บายเข้ากับวิทยุของผมเลยนะ <laughs> เพราะว่า receive ตัวนี้ผมยังไม่ได้บาย เดี๋ยวผมจะลองบายดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูลำนี้ก่อนดีกว่า ตัว Tarot 450 ลำนี้ราคา 6,000 บาทนะครับ ใคร สนใจทักก่อนได้ก่อนเลยนะครับสำหรับลำนี้
น่าดูเนาะ นอนร้องโอดครวญอยู่ทุกวันแต่ว่าเดินได้งง
อ๋อ นั่นน่ะสิเนาะ ต้องใช้ปลั๊กแปลงนะครับ ยังไม่ได้ทำปลั๊กให้ใหม่ ลำนี้ hop นิ่งๆเลยนะ แต่ถ้าใครที่อยากจะได้เป็น servo JR เอา servo JR มาใส่ แล้วก็เอา Savox ออกก็ได้แล้วแต่เพราะว่าผมมี servo ของชุด JR ใหม่ๆเลยนะครับสามารถที่จะโยกย้ายได้นะครับ อยากได้แบบไหนอะไรยังไงก็มาคุยกันได้นะครับ นะฮะ เบสเป็นเส้นเดียวไม่มี สองเส้นนะครับไม่แตก เบสไม่ เบสไม่เป็นเส้นเดียวเลยนะ <laughs> พูดอีกก็ถูกอีกนะฮะ เดี๋ยวผมจะลอง ไปนั่งฝั่งนู้นบ้างนะครับ กล่อง BeatX นะครับ ถ้าอยากจะได้เป็น servo ยก PJR ก็แล้วแต่นะครับหรือว่าจะเอาเป็น Savox ก็ได้นะครับ แต่ว่าลำนี้กล่อง BeatX แน่นอนนะครับเป็นกล่อง BeatX ไปเลย นะครับเอาไปฝึกบินฝึก hop สำหรับมือใหม่นะครับในราคา 6,000 บาทลำนี้ ใช้แบตเตอรี่เป็น3เซลล์นะครับชุด head เป็นไฟบาเลตนะครับ หางปึกเลยนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวลองไปดูอีกลำดีกว่าไม่รู้ว่าจะบินได้หรือเปล่านะเดี๋ยวจะลองบาย receive ดู ลำนี้ 6,000 นะครับเอาไปเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมหันกล้องมาทางนี้ดีกว่า ผมบายได้แล้วนะครับ ก็ กับวิทยุ T14 SG ลำนี้ผมจะไม่ใส่ canopy นะครับ เดี๋ยวผมไปขอเจาะรูก่อน เพราะว่า เพิ่งได้มานะครับลำนี้ 3,000 นะครับ 3,000 นะครับ ชุดไฟแบบนี้เลย ขายเป็นแบบว่าเป็นราคาชุดไฟเลยนะครับ ตัวฮอเนี่ย คือเหมือนแถมไปให้เลยนะครับ ประมาณนั้น นะครับ เหมือนแถมอะว่างั้นเถอะ อ่ะเดี๋ยวไปบินกันเลยดีกว่า จะบินแบบ hop อย่างนี้ให้ดู นะครับ มือใหม่ใครที่มองหาราคานี้นะฮะก็ น่าสนใจ
เขาไหมอ่ะ
ฮะ เห็น ไม่เป็นไร
ให้มีคนอยู่ในบ้านแล้วเกินเนอะ
<laughs> จะไม่ให้มีใครอยู่ในบ้านเลยเหรอ
เออถ้าแบบว่าเฮ้ยเห็นคนหวานอะไรเงี้ยนะ
อ่ะ อ่ะบิน hop นิ่งๆนะครับ เดี๋ยว canopy เดี๋ยวไปจัดการให้นะครับ เอาไปฝึกบินนะครับลำนี้ บินดีมากเบาด้วยนะครับ แต่นี้ลำเป็น6เซลล์หรือว่าจะเอาแบบเป็น3เซลล์ก็ได้นะครับ บินไม่สูงนะครับบินแค่ต่ำๆนะครับ นิ่งมาก ขายเป็นแบบว่าชุดไฟกันเลยนะครับลำนี้ จะเอาเป็นมอเตอร์3เซลล์หรือว่าเป็น6เซลล์ก็ได้นะครับ ส่วน canopy เนี่ยผมจะให้ตัวนี้ไป canopy ผมจะให้ตัวนี้ไปนะครับ ใส่แบบสวยๆเลยนะฮะ ราคา 3,000 บาทหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับ <laughs> เป็นฮอในตำนานนะครับ JR Forza 450 แต่ว่ามันก็ ถ้าไม่มีคนเอาผมก็เอามาบินเล่นนะ ตกก็ไม่เป็นไรนะครับ คือถ้าผมคิดอย่างนี้นะ เอามาบินเล่นขำๆมาฝึกท่าฝึกอะไรตกไปก็ค่อยว่ากันใหม่ นะครับ ลำนี้อ่ะทบทวนกันใหม่นะครับลำนี้ มี canopy ให้ด้วย 6,000 นะครับ ราคาเขย่า วงการน่าดูเลยนะครับลำนี้ 6,000 กล่อง Beat X นะครับ แล้วก็ส่วนลำนี้ 3,000 ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ เนี่ยพร้อมแบบนี้เลยรีบวิทยุนี่หาเอาเองนะครับ โอเควันนี้ก็ ใครทักก่อนได้ก่อนนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆเข้ารับชมแล้วนะครับ กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปแบบนี้ ถ้าใครที่กำลังมองหาเฮลิคอปเตอร์มือสองราคาย่อมเยานะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ กดติดตามไว้เลยข้างล่างนะครับ กดติดตามกด subscribe ไว้จะได้ไม่ต้องพลาดนะครับ บางคนน่ะเข้ามาดูคลิปเนี่ย ผมลงไป3วันแล้วฮอผมขายจนหมดแล้ว แล้วเพิ่งทักมานะครับ แล้วเพิ่งทักมาแล้วก็ถามว่าฮอคุณเอกยังอยู่ไหมนะครับ ขายไปแล้วนะครับ บางทีก็ แล้วผมก็ถามว่าได้กดติดตามหรือเปล่า เขาบอกเขาไม่ได้กดนะครับโอ้ถ้าไม่ได้กดก็ไม่ทันนะครับ จะต้องกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ทันกับคลิปใหม่ๆ บางทีมันมาแบบไม่ตั้งตัวนะครับมาแบบว่าผมไม่รู้ตัวไม่รู้อะไรมาก่อนเลยว่ามันจะมานะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สองลำ เดี๋ยวมันมีอีกลำนึงแหละ แต่ว่าเดี๋ยวจะรีวิวในคลิปหน้าแล้วกัน เป็นแบบ3เซลล์ โอเค วันนี้สวัสดีครับ